พบกับคุณครูปุ๊นะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในคลิป เรื่องโจทย์ปัญหาการชั่ง ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ของเรื่องการชั่ง เราจะมาดูนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ การชั่งหรือเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ มาดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ก็การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เพื่อที่จะให้ทราบว่าต้องการแก้ปัญหาด้วยวิธีใด ส่วนขั้นตอนที่ 3 ก็คือการลงมือแก้ปัญหานะคะ ก็คือขั้นแสดงวิธีทำ ส่วนขั้นที่ 4 ขั้นสุดท้ายก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อที่เราจะต้องตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้มีความถูกต้องและสมเหตุสมผลหรือไม่ นะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ปัญหา แม่ค้าต้มถั่วไว้ขาย 5 กิโลกรัม 500 กรัม และขายถั่วต้มได้ 4 กิโลกรัม 800 กรัม เหลือถั่วต้มเท่าไหร่ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจโจทย์นะคะ โจทย์กำหนดอะไร น้องก็ดูกำหนดอะไรมาคะ แม่ค้าต้มถั่วไว้ขาย 5 กิโลกรัม 500 กรัม และขายถั่วต้มได้ 4 กิโลกรัม 800 กรัม โจทย์ถามอะไร ถามอะไรคะ เหลือถั่วต้มเท่าไหร่ ขั้นวางแผน แม่ค้าขายถั่วต้ม นะคะ ขายถั่วที่ต้มไว้ไม่หมด มีถั่วเหลืออยู่ จากรูปหาคำตอบด้วยวิธีการลบ นะคะ ทีนี้เรามาขั้นตอนที่ 3 ขั้นลงมือทำเวลาเราแสดงวิธีทำเราตั้งหน่วย กิโลกรัมกับกรัมไว้ก่อน จากนั้นก็เอา นะคะ เอา ข้อความจากโจทย์ปัญหา นะคะ มาใส่ ดูซิแม่ค้าต้มถั่วไว้ขาย 5 กิโลกรัม 500 กรัม ขายถั่วต้มได้ 4 กิโลกรัม 800 กรัม นะคะ น้องดูนะ เวลาเราจะลบเนี่ย น้องดูนะ หน่วยที่เป็นกรัม 500 กรัม ไม่สามารถที่จะลบ 800 กรัมได้ เราก็ต้องกระจาย นะคะ กระจายจากกิโลกรัมมา ทีนี้กิโลกรัม เวลากระจายมา ให้ หน่วยที่เป็นกรัม มันก็ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,500 กรัมนะคะ จาก 5 กิโลมันก็จะเหลือ 4 กิโลกรัม เพราะว่ากระจายมาให้ หน่วยกรัม นะคะ มา 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม รวมกับของเดิมที่มีอยู่ 500 กรัม ก็เป็น 1,500 กรัม ดูซิทีนี้เราจะลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้ว ลองลบดู เอา 1,500 ลบ 800 ก็เหลือ 700 กรัม ส่วนกิโลกรัม4ลบ4ก็เหลือ 0 นะคะ สรุปว่าแม่ค้าเหลือถั่วต้ม 700 กรัม ทีนี้มาดูขั้นตรวจสอบ นำน้ำหนักถั่วต้มที่ขายได้ก็คือ 4 กิโลกรัม 800 กรัม มาบวกกับน้ำหนักถั่วต้มที่เหลือ 700 กรัม นะคะ ก็จะได้เท่ากับน้ำหนักถั่วต้มที่แม่ค้าต้มไว้ขายก็คือ นะคะ4 กิโลกรัม กับ 1,500 กรัมหรือ นะคะ น้องดูนะหน่วยกรัม นะคะมันสามารถ ทดมาได้นะคะให้เป็น กิโลกรัม 1,000 กรัมทดมา ก็จะได้เป็น 1 กิโลกรัม น้องดูนะก็จะได้เป็น 5 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ ดูอีกข้อหนึ่ง พ่อครัวซื้อเนื้อไก่ 1 กิโลกรัม 800 กรัมซื้อเนื้อปลา 1 กิโลกรัม 500 กรัม พ่อครัวซื้อเนื้อไก่และเนื้อปลารวมกันทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่กรัม การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ พ่อครัวซื้อเนื้อไก่ 1 กิโลกรัม 800 กรัมซื้อเนื้อปลา 1 กิโลกรัม 500 กรัมสิ่งที่โจทย์ถามว่าไง พ่อครัวซื้อเนื้อไก่และเนื้อปลารวมกันทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่กรัม การวางแผน นะคะ เนื้อไก่ 1 กิโลกรัม 800 กรัม นะคะเนื้อปลา 1 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ จากโจทย์นี้นะคะ เอามาทำอะไรกันเอ่ย ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมดูซิรวมกันนะคะ รวมกันเอามาทำอะไรเอ่ย ทีนี้การลงมือทำวิธีทำเหมือนเดิมตั้งหน่วยกิโลกรัมกับกรัม จากนั้น น้องดูประโยคแรก ของโจทย์ปัญหาพ่อครัวซื้อเนื้อไก่ 1 กิโลกรัม 800 กรัมซื้อเนื้อปลา 1 กิโลกรัม 500 กรัม นะคะ พ่อครัวซื้อเนื้อไก่และเนื้อปลารวมกันทั้งหมด กี่กิโลกรัมกี่กรัม ลองดูนะ เอา 800 ไปบวก 500 ก็ได้เท่ากับ 1,300 นะคะหน่วยที่เป็นกิโลกรัมกรัม 1 ไป บวก 1 ก็ได้เท่ากับ 2 นะคะทีนี้น้องดูนะ 1,300 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 300 กรัมนะคะ เราสามารถที่จะ ทดมาเป็นหน่วยกิโลกรัมได้มันก็จะเหลือ ไม่ใช่จะเหลือนะคะก็จะเป็น นะคะ พ่อครัวซื้อเนื้อไก่และเนื้อปลารวมกันทั้งหมด 3 กิโลกรัม 300 กรัมนะคะ มาตรวจสอบนะคะ1กิโลกรัม800กรัมใกล้เคียงกับ2กิโลกรัมและ1กิโลกรัม500กรัมใกล้เคียงกับ2กิโลกรัมเมื่อนำมารวมกัน นะคะใกล้เคียงกับ2บวก2เท่ากับ4กิโลกรัมดังนั้น3กิโลกรัม300กรัมจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ มาดูอีกข้อหนึ่งนะ น้องของทรายหนัก5กิโลกรัม500กรัมถ้าทรายหนักเป็น6เท่าของน้องทรายหนักเท่าไหร่ นะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์ถาม การแก้ปัญหาเราใช้วิธีการ คูณนะคะข้อนี้ใช้วิธีการคูณ น้องดูนะ การแก้ปัญหา น้องของทรายหนัก5กิโลกรัม500กรัมถ้าทรายหนักเป็น6เท่าของน้องเราใช้วิธีการคูณนะคะ เอา6นะคะไปคูณกับ500ก็ได้เท่ากับ 3,000 6คูณ5ก็เท่ากับ30นะคะทีนี้ต้องดู 3,000 กรัมเท่ากับ3กิโลกรัมแล้วก็เอา3กิโลกรัมเนี่ยทดมาหน่วยเป็นกิโลกรัมเลยก็สรุปว่าน้องของทรายนะคะ ทรายหนักนะคะ33กิโลกรัม มาตรวจสอบนะคะ5กิโลกรัม500กรัมใกล้เคียงกับ6กิโลกรัมเมื่อนำมาคูณกับ6ก็ได้เท่ากับ36ดังนั้น33กิโลกรัมจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล นะคะ ครูขอจบนะคะคลิปของ โจทย์ปัญหาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ